ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะนำสูตรมาฝากสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรมาตรฐานหนึ่งแล้วก็สูตรมาตรฐานสองนะคะ เป็นสูตรเด่นบนนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าบนนะคะ มาได้ทุกหลักนะคะ อ่า คลิปนี้ก็จะมีสองสูตรนะคะ งวดที่ผ่านมาในสูตรมาตรฐานหนึ่งนะคะ อันนี้ วันที่สามสิบธันวาคมนะคะผลออกที่หนึ่งเก้าหกนะคะ เราก็คำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้าเข้าสองตัวคือเลขเก้าแล้วก็เลขหกหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ งวดก่อนหน้านั้นก็คือเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะ ก็คือเข้าดีมากนะคะ อันนี้ก็เข้าที่หลักสิบ อันนี้สามตัวสองตัวหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็หนึ่งตัวก็หลุดไป รอบที่อ่าสามสามสองเป็นหวยสัญจรนะคะ แล้วก็สี่ศูนย์ห้ารอบนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นปีแอดให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ต้นปีตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านะคะ หลุดไปทั้งหมดสองรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ายาวมาเข้าสอง สองตำแหน่งบ้างหนึ่งตำแหน่งบ้างสามตำแหน่งบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เราก็จะตามต่อนะคะในงวดต้นปีนะคะของสูตรนี้นะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณนั้นแอดขอฝากคำเตือนไว้ นะคะทุกคน คำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ หรือว่าใครที่เป็น ที่เคยดูคลิปแอด มาบ้างแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เป็นค่าปากกาให้แอดด้วย นะคะ อ่า รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดสูตรดีๆที่แอดจะนำมาฝากแน่นอน แอดก็จะคัดสูตรที่เดินดีๆนะคะ มาฝากทุกคนอันไหนที่มันยัง เดินไม่ดีแอดก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็จะนำสูตรที่น่าจะมีความเป็นไปได้มาฝากทุกคนนะคะอ่าเด่นบนนะคะ สูตรมาตรฐานหนึ่งเราใช้หลักไหนกันบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะอ่าอันนี้เราจะใช้สิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ได้ตัวไหนบวกเพิ่มทีละหนึ่งแต้มให้ได้สี่ตัวนะคะ เราจะได้ทั้งหมดสี่ตัว ดูสถิติตั้งแต่ต้นปีนะคะ เข้ามาหนึ่งบ้างสองบ้างนะคะ ก็ดูได้นะคะ ก็มาหลุดรอบนี้เนาะ แล้วก็รอบนี้สองงวดนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ งวดนี้ก็คืองวดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มกราคม หก หกนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะสิบหน้าครั้งที่สองคือตัวไหน หน้าหนึ่งหน้าสองสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสองนะคะ สิบหน้าครั้งที่สองคือเลขสองเขียนไว้เลยนะคะ อ่ะคือเลขสองต่อไปหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายที่หนึ่งท้ายที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ เอาศูนย์เอาศูนย์มาใส่นะคะ บวกกันเลยนะคะสองบวกศูนย์ก็ได้สอง อ่ะปากกานะคะ ตรงนี้มันนิ่มนะคะ <laughs> แอดก็ ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ ก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็ ดูไปก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> อาจจะดูเขียนยากๆหน่อยเนาะ อ่ะพอได้สองแล้วเราจะเอา แล้วก็เอาสองตั้งนะคะ สองบวกเพิ่มทีละหนึ่งแต้มก็จะได้สาม สี่แล้วก็ห้านี่นะคะ ก็จะได้หนึ่งสองสามสองสามสี่ห้าทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ทุกคนในงวดนี้นะคะ เราก็เขียนว่า รอผลไว้นะคะ อ่าทุกคนก็ดูตัวเลขนะคะ อาจจะมาสองตัวสามตัวหรือว่าหนึ่งตัวนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ ในส่วนตัวแอดนะคะ อ่าแอดก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยชอบสองนะใครใครชอบสองก็ดูได้นะคะ สูตรนี้แอดก็จะชอบ พิเศษเลยอาจจะเป็นห้าสี่สามนะคะที่แบบมองมองอยู่นะคะ ก็อาจจะมาได้ทั้งสองตัวนะคะ อ่า ก็ลองหาตัวที่มีในใจนะคะ อ่าเหมือนกับเลขวิ่งบนหนึ่งตัวอะไรเงี้ยใครมีอยู่ในใจใครชอบเจ็ดก็อาจจะนำเจ็ดมาจับกับสามอย่าลืมนะคะมันอาจจะไปหลักร้อยก็ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าดูสถิตินะคะ ไปหลักร้อยไม่เท่าไหร่นะคะก็ถ้าไปหลักร้อยก็จะมีติดสิบหน่วยอยู่นะคะเห็นไหม ติดสิบหน่วยเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ งวดนี้ก็คิดไปเลยว่าอาจจะมาสิบหรือ หน่วยก็ได้ถ้าติดสองตัวอาจจะเป็นหลักร้อยแล้วก็ หลักร้อยติดมากับหลักสิบหรือว่าหลักร้อยติดกับหลักหน่วยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าฟุกหน่อยอาจจะเป็นแบบนี้นะคะเก้าหกมาอย่างนี้ก็ได้จะเป็นห้าสี่ห้าสาม ห้าสองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสี่สามสองแล้วแต่ว่าเราจะชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะแล้วก็หาตัวมาจับอย่างเช่นเราชอบวิ่งบน หกอะไรเงี้ยสมมตินะคะ อ่าแอดก็ ไม่ใช่สมมุติเราก็ชอบในตัวนะคะถ้าสมมติเราชอบหกนะคะอาจจะเป็นหกสาม หกสี่ หกห้านะคะหรือว่าหกสองอันนี้ให้จับนะคะไม่งั้นก็อาจถ้าชอบหกใช่ไหมอันนี้มันมีหลักร้อยด้วยก็ ทำเป็นคู่โต๊ดก่อนนะคะในสี่ตัวนี้แล้วก็จับตัวที่เราชอบมาใส่หนึ่งตัวอาจจะดีไม่ดีได้สามตัวเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะก็สำหรับสูตรมาตรฐานหนึ่งนะคะเราไปต่อที่สูตรมาตรฐานสองนะคะ มาตรฐานสองนี้นะคะแอดก็จะใช้หลักหมื่นบวกกับสิบบนนะคะได้ตัวไหนบวกเพิ่มทีละหนึ่งแต้มก็จะได้สามตำแหน่งนะคะเอาสามตำแหน่งนะคะอันนี้คือสูตรเด่นบนเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะสิบเจ็ดมกราคมนะคะก็เข้ายาวมามาดูค่ะ นี่มันหลุดงวดนี้คืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหลุดรอบเดียวนะคะแต่ว่าสถิติการเข้าก็เข้าที่ที่หนึ่งบ้างสองบ้างสามบ้างเหมือนกันนะคะ มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ ออก หนึ่งเก้าหกนะคะ รอบนี้เห็นไหมคะหลุดไป ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ยี่สิบสี่ งวด หลุด สอง งวดนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้แอดก็ยังให้โอกาสอีกนะคะ ในปีนี้ก็ต้องมาดูว่าจะ จะยังเข้าหรือเปล่านะคะ อันนี้คืองวดที่ ยี่สิบห้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกหก แล้วเนาะ อ่ะ แอดก็คำนวณมาแล้วนะคะ โดยใช้หลักหมื่นก็คือ ห้า หลักหมื่นคือ ห้า นะคะ สิบ บนก็คือเลข เก้า นะคะ ก็จะบวกกันได้ที่ สิบสี่ สี่ ห้า หก บวกทีละหนึ่งแต้มจะได้ สี่ ห้า หก นี่นะคะ อ่ะ ลองมาดูสูตรฝั่งนี้ก็มี สี่ ห้า เหมือนกันนะคะ ถ้าชนแล้วมาเนาะ อ่ะ ฝั่งนี้ก็มี สี่ ห้า ก็มีโอกาสนะคะ อาจจะจับตัวที่เราชอบอยู่แล้วก็ได้นะคะ ถ้ามาสองตัวก็ดีนะคะ ถ้ามาสองตัว ห้า สี่หรอ หรือจะมันออก ห้า สี่หรอ แต่ส่วนมากฝั่งนี้จะเข้าหนึ่ง หนึ่งตัวบ่อยนะคะ อาจจะไม่มาทั้งหมด ห้า สี่ ก็อาจจะต้องเลือกเอาหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งนะคะ นะ สลับห้าหรือห้าหรือสี่ เพราะมันชนกันเนาะ บางครั้งชนกันก็อาจไม่มานะคะ อาจจะมาตัวที่ไม่ชนนะคะ ดูงวดที่มันไม่ อ่า อันนี้หลุดเนาะ ขึ้นไปหนึ่งงวดคือ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็ต้องชนชนที่ เจ็ด แปด เก้า เหมือนกัน เจ็ด แปด เก้า ก็มาที่ เก้า นะคะ อ่ะ ลองดูขึ้นไปอีกดิ ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็ชนที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มาที่ ศูนย์ นะคะ นี่ มาที่ ศูนย์ งวดนี้มันชนที่ ห้า กับ สี่ เนาะ อันนี้งวดขึ้นไปอีกก็คือ หนึ่ง สอง สาม อันนี้มันหลุดเนาะ งวดนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ชนที่ หนึ่ง สอง นี่ก็มาที่ หนึ่ง เข้าที่หลักร้อย อ่ะ ชนกันที่ ห้า กับ สี่ นะคะ สองตัวนี้ถ้าไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะ ชนกันที่ ห้า กับ สี่ นะคะ ก็ต้องดูสถิติมันอีกทีนะคะ นี่ สูตรมาตรฐาน หนึ่ง แล้วก็มาตรฐาน สอง ใครอยากได้สูตรไหนก็แคปไว้ได้นะคะ แต่อันนี้แอดทำให้ดูแล้วไม่ต้องไปทำย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าทำมายาวมากนะคะ ลองดูอีกสักงวดน้อย เพื่อความแน่ใจว่าถ้าชนแล้วมันจะมาจริงไหม อ่า อันนี้งวดอะไรนี่ สี่ห้าหก สี่ห้าหกที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก ชน สี่ห้าหก อ่ะ งวดนี้ สี่ห้าหก ไม่ชนกันกับนี้นะ ไม่ชนก็ต้องจับประกบเลยอะ จับเป็นคู่โต๊ดนะคะ สี่ห้าหก สี่ห้าหก ฝั่ง อ่า มาตรฐานสองมีหกเนาะ ฝั่งนี้มีศูนย์ก็จับเป็นก็จะได้คู่บนนะคะ สิบ แล้วก็หน่วย อันนั้น สี่ห้าหก แล้ว แล้วก็ต่อไปก็ สี่ห้าหก อีก สี่ห้าหก ก็ห้ากับหก ก็ชนห้า ห้ากับหก ก็มาที่หกสองตัวเลยนะคะ ต่อไป ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ก็ชนที่หกกับเจ็ด ก็มาที่เจ็ดหลักร้อย อ่ะ มีความเป็นไปได้อยู่นะคะทุกคน อ่ะ นี่นะ มาตรฐานหนึ่งกับมาตรฐานสองนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเข้าห้องแอดนะคะทุกคน ห้อง วี ไอ พี ตอนนี้ทยอยลงให้แล้วนะคะ มีคนหลายคนก็ได้ อ่า ได้ตัวเลขที่จะนำไป เล่นแล้วนะคะใครได้แล้วรีบเลยนะคะรีบไปหาซื้อเลยนะคะเพราะว่าเห็นว่ามันมีเลขอั้นสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะนี่แอดไลน์ไปตามนี้เลยนะคะ L ใหญ่ K ใหญ่ N เล็ก Z นะคะ O นะคะ O เล็กนะ อ่ะอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะคะในกลุ่มจะได้อะไรบ้าง ใบดำตารางชุดเน้นแน่ๆได้ใบนี้อยู่แล้วนะคะใครที่เล่นเลขไม่เป็นให้ดูใบนี้เป็นหลักนะคะใครที่แบบว่า ไปดูเลขหรือว่าในใน YouTube หลายๆที่นะคะที่เขาเด่นตรงนั้นเด่นตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าใครจับหาเลขที่ชอบได้แล้วลองมาดูในชุดตาราง ชุดเน้นดูนะคะถ้าใครเล่นเลขวินก็สามารถเอาตารางไปวินได้เพราะที่ผ่านมาเลขวินตารางเข้าสามตัวบนสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะในงวดที่ผ่านมาเนาะทุกคนถ้าย้อนลงไปคลิปก่อน ก่อนเนี่ยนะแอดเคยลงให้นะคะก่อนหวยออกอะงวดที่ผ่านมาแอดลงตารางใบดำให้นะคะให้อ่า สามตัวด้วยเด่นบนด้วยเด่นล่างด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเข้าดีมากคือใบดำตารางชุดเน้นเข้าดีมากนะคะแต่ถ้าใครมีชุดอยู่ในใจว่าเออบนมันจะมาในแนวไหนก็สามารถมาดูควบคู่ในเด่นบนได้เด่นล่างใครชอบตัวไหนก็ลองมาดูในเด่นล่างได้นะคะแล้วก็มีแนวทางเลขเด่นสามตัวบนด้วยเผื่อมีในใจนะคะทุกคนก็สามารถ ไปเลือกดูได้นะคะแต่เน้นที่สุดก็คือใบดำตารางชุดเน้นนะคะทุกคนจะได้ใบนี้อยู่แล้วทุกคนจะได้ทั้งหมดสี่ใบนะคะแต่แอดแนะนำให้เล่นใบดำเป็นหลักนะคะใครที่ได้แล้วก็ไปพิจารณาเลขดูชอบตัวไหนก็นำไปหาซื้อได้นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือเดี๋ยวแอดก็จะทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองไม่พลาดคลิปดีๆแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ